นะโมพุทธายะ ปฏิโมกขัง อิติปิโสภควา ขอมึงออกไป อย่าให้เด็กมันต้องตาย คืนนี้คุณจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการไล่ผี โดยเฉพาะผีในป่าช้า อาชีพหมอผีเนี่ยไม่ใช่แค่นั่งสวดมนต์ไปวันๆนะครับ เป็นอาชีพที่ต้องเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นและความตาย อยู่กึ่งกลางระหว่างคนเป็นและคนที่ตายไปแล้ว สวัสดีครับ ผมเบนซ์จากช่องหลอนให้ฟังนะครับ ถ้าคุณชอบฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฟังเรื่องหลอนคืนนี้กันครับ ในวันนี้เป็นประสบการณ์จากคุณปืนครับ ซึ่งเป็นช่วงวัยเด็กที่เขาอยู่ในกลุ่มของเด็กเกเร มักจะชอบแกล้งเพื่อนไปวันๆ นับวันยิ่งทำตัวไม่ดี ทำเรื่องเล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ล่าสุดพวกเขาไปล่าท้าผี ไปเรื่อยๆ ไปทุกที่ที่มีความเฮี้ยน จนต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญในป่าช้าร้างแห่งหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนสไตล์ในการเล่านิดนึงนะครับ ผมจะเล่าในมุมมองของคุณปืนนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณปืนในวันนั้นมากขึ้น เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ ผมชื่อปืนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่พบเจอสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ที่เขาเรียกกันว่าผี ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมโดยตรงเลยครับ ผมต้องขอย้อนไปเมื่อสมัยยังเด็กอยู่ ขณะนั้นเนี่ยผมเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยม ผมอยู่ในกลุ่มเด็กเกเรครับ คือวันๆเนี่ยผมกับเพื่อนถ้ามาเรียน มีเวลาว่างพวกผมก็มักที่จะแกล้งเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกัน จนเพื่อนๆที่ไม่ชอบเนี่ยก็มักจะเอาเรื่องของเราไปฟ้องครู จนมีครั้งหนึ่งพวกผมต้องโดนเรียกผู้ปกครอง แต่ถึงเรื่องจะใหญ่โตขนาดนั้น ฝั่งพวกผมก็ไม่มีสลด ก็ยังคงแกล้งเพื่อนเหมือนเดิมต่อไป บางทีก็โดนครูทำโทษ จนทุกคนค่อนข้างเบื่อหน่ายในพฤติกรรมของพวกผม เนื่องด้วยพวกเราชอบแกล้งพวกผู้หญิงกันครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็มักจะแกล้งเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นคนที่เวลาแกล้งเนี่ยมักจะไม่ตอบโต้ ไม่เอาเรื่องไปฟ้องพ่อแม่ ไม่เอาเรื่องไปฟ้องคุณครูเลยสักครั้ง อย่างมากเธอจะตอบโต้กลับมาเนี่ยก็แค่ยิ้มให้กับผม สิ่งนี้เนี่ยยิ่งทำให้ผมหมั่นไส้ในตัวเธอครับ ก็แกล้งมาโดยตลอด จนมาวันหนึ่งเพื่อนของผมได้ไปสืบมาว่า เพื่อนผู้หญิงที่ผมชอบแกล้งเนี่ยครอบครัวจะทำอาชีพเป็นหมอผี เรื่องนี้นี่ทำให้เพื่อนผมเนี่ยไม่กล้าที่จะแกล้งเธออีกเลย เพราะกลัวเธอจะทำของใส่พวกมัน แต่ผมเองก็ยังคงแกล้งเธอเหมือนเดิมนะครับ เพราะผม เพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของผีอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว คือผมไม่กลัวเลยแหละ แล้วกลุ่มพวกเราเนี่ยด้วยความที่เกเรมากๆ คุณครูก็เลยตั้งชื่อกลุ่มพวกเราว่าเด็กนรก พวกเรายังมีกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ชื่นชอบมากนั่นก็คือ การไปล่าท้าผี ผมเองนี่แหละที่จะเป็นฝ่ายค้นหาสถานที่เฮี้ยนๆ เพื่อจะไปทำการล่าท้าผีกัน ไม่ว่าจะไปสถานที่ไหนก็ไม่เคยเจอผีเป็นๆเลยสักที จนผมมาเจอสถานที่หนึ่ง ซึ่งเขาได้บอกเล่ากันมาว่า ที่นี่แหละ ใครมาก็ต้องได้เจอแน่นอน ผมก็ไม่รอช้าครับ เตรียมนัดเพื่อนๆ ไปเจอกันในสถานที่นั้น ซึ่งสถานที่นั้นก็คือป่าช้าร้าง พอเวลาเดินมาถึงเนี่ย ช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็น กลุ่มเพื่อนเริ่มเตรียมตัวซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกัน ก็นั่งซ้อนกันไปสามคัน วันนั้นเราไปสำรวจที่บ้านร้างกันก่อน ตามมาด้วยอาคารเก่าๆ รวมไปถึงสำรวจภายในโรงเรียน มีผมเป็นหัวหน้านำไป ผมไปที่ไหนก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอผีเลยสักตัว จนเวลาผ่านมาถึงประมาณช่วงสี่ทุ่ม ผมก็บอกเพื่อนว่าได้เวลาไปสำรวจป่าช้าร้างกันแล้ว พวกเราก็เริ่มออกรถขับมาจนถึงป่าช้า สถานที่นี้มันเงียบมากครับ ค่อนข้างวังเวง มีแต่เสียงพวกเราเดิน เสียงพวกเราคุยกัน พวกผมก็ตะโกนโวยวายไปตลอดทาง ผีอยู่ไหน ออกมาโว้ย ผมตะโกนเสียงดังลั่นป่า สะท้อนไปทั่วบริเวณ เหมือนท้าทายสวรรค์และนรก เสียงหัวเราะจากเพื่อนก็ตามมา ทุกอย่างมันดูสนุกสนาน และตอนนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเท่ เหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่ม เหมือนเป็นฮีโร่ของค่ำคืนนี้ กูว่าผีมันคงไม่มีจริงหรอก ผมพูดพลางเดินไปข้างหน้า ชูไฟฉายขึ้นสูงกวัดแกว่งไปมา เราไปกันมาตั้งหลายที่ละ ไม่เห็นมีสักที่หนึ่ง ผีน่ะก็แค่เรื่องหลอกเด็ก ระหว่างนั้นแสงไฟฉายผมก็หมุนไปเรื่อยๆ ส่องไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไปกระทบกับบางสิ่ง เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมยาว หันหลังให้อยู่ตรงขอบเขตของป่าช้า ผมก็ตะโกนไป เฮ้ย ใครวะ เธอหันควับมา ไม่ได้เห็นหน้าชัดนัก ทันใดนั้น เธอก็วิ่งพรวดกลับเข้าไปในเงามืดของป่าช้าเหมือนเงาที่ถูกกลืนหายไปกับความเงียบ พวกผมก็ตะโกนตามไป เฮ้ย อย่าหนีดิวะ ผมตะโกนไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง จนในที่สุดผมก็วิ่งตามทันตรงเนินหลุมศพเก่าแห่งหนึ่ง ผมส่องไฟฉายไปตรงหน้าเธอ แล้วก็ต้องชะงัก เฮ้ย หมวยเหรอ ผมหลุดเสียงออกมา หญิงสาวชุดขาวที่ผมไล่ตามน่ะไม่ใช่ผีครับ แต่คือหมวย เพื่อนในห้องที่ผมชอบแกล้งประจำนั่นแหละ เธอยืนนิ่ง หน้าซีด รอยเหงื่อผุดขึ้นเต็มขมับ ดวงตานี่เหมือนกับสับสนกับอะไรบางอย่างอยู่ วิ่งตามตั้งนาน เอ้า หมอผีหมวยนี่เอง ผมก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เซ็งว่ะ พวกเราไปกันต่อเถอะ ตอนนั้นหมวยไม่พูดอะไรครับ เธอเหมือนจะหอบหายใจอยู่ สักพักก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า ดี รีบกลับเลย แถวนี้มีแต่ของไม่ดี เดี๋ยวของเข้าตัวหรอก ผมตะโกนกลับอย่างยโส ไม่กลัวเว้ย หมวยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ แต่ค่อนข้างหนักแน่น พูดแบบนี้ อีกไม่นานก็รู้ ผมก็ตะโกนกลับไปอีก ก็กูไม่กลัวเว้ย ขณะที่ผมกำลังคุยกับหมวยอยู่ พ่อของหมวยก็เดินมา ชื่อตาเยี่ยม ชายชราอายุประมาณหกสิบปี ผิวคล้ำผอมแห้ง สวมเสื้อขาวตัวหลวม นุ่งโจงกระเบน และมีสร้อยประคำไม้ดำคล้องคอหลายเส้น ตาเยี่ยมยกมือขึ้นช้าๆ ชี้ลงกับพื้นแล้วบอกผมว่า ที่ตรงนี้มีของเก่า มีเจ้าที่เก่า ใครปากดี ท้าทาย ลบหลู่ไปแล้ว ของมันเข้าตัวแล้วล่ะลูก ตาเยี่ยมยังพูดไม่ทันจบประโยค ทุกคนหันไปมองที่ไอ้บอส ที่อยู่กลุ่มหลังๆ เริ่มมีอาการแปลกๆ ตาเหลือกบ้าง หลุดขำทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรกับมัน มันยืนสั่น มือแข็งทื่อ หลังจากนั้นหมวยรีบจุดเทียนสี่เล่ม ปักลงที่สี่มุมของผืนผ้าดิบ ที่ปูไว้ตรงกลางป่าช้า แล้ววางขันน้ำมนต์ตาไฟ ที่ภายในลอยด้วยใบไม้ดำๆ ดอกไม้อะไรก็ไม่ทราบ และน้ำที่มีกลิ่นแรงเหมือนน้ำอบผสมอะไรบางอย่างที่เน่าเปื่อย จากนั้นตาเยี่ยมก็หยิบระฆังมือเล็กๆออกมา แล้วเคาะช้าๆเป็นจังหวะ ตึง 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 เสียงระฆังเหมือนจะเบา แต่ดังสะท้อนในหัวอย่างประหลาด พวกเราถูกสั่งให้เงียบ อย่าพูด อย่าหัวเราะ อย่าตอบ ถ้าเขาถาม ตอนนั้นพวกผมก็งงครับ แต่ระหว่างนั้นตาเยี่ยมเริ่มท่องบทสวดเบาๆ ฟังกันไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร นะโมพุทธายะ ปฏิโมกขัง อิติปิโสภควา ขอมึงออกไป เจ้าที่เจ้าเขา เจ้าป่าช้า อย่าให้เด็กมันต้องตาย ขณะนั้นเอง ไอ้บอสที่นั่งอยู่กลางวง เริ่มกระตุกมือ กระตุกขา ตาเบิกโพลง ตาค้างเตอะ ตะโกนพูดขึ้นมา กูหนาว หนาวชิบหายเลย ตาเยี่ยมเอาผ้าขาวมาพันมือ ขึ้นไปนั่งตรงตัวไอ้บอส แล้วเอามือแตะหน้าผากมัน สะบัดคอแล้วตะโกนเรียกเสียงลั่นป่า เจ้าของร่างอย่าขัดขืน ออกมา มึงเป็นใคร สักพักมีเสียงพูดออกมาจากไอ้บอส ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าอยู่ที่นี่มานาน พวกมึงลบหลู่กู พวกมึงตะโกน กูก็ตอบรับคำเชิญแล้วนี่ไง หมวยรีบจุดธูปกำใหญ่ แล้วปักรอบตัวบอสเป็นรูปสามเหลี่ยม ซ้ำยังหยดน้ำมันมนต์ลงบนหน้าผากมันอีก แต่เยี่ยมท่องคาถาแรงขึ้น นะโมพุทธายะ ออกไป กลับไปอยู่ที่ของมึง แล้วร่างไอ้บอสก็ชักกระตุกเหมือนโดนไฟดูด เสียงกรีดร้องของมันเนี่ยดังราวกับคนถูกฆ่า ทันใดนั้น ตาเยี่ยมหยิบกระจกเล็กๆขึ้นมา แล้วหันให้ไอ้บอสดูหน้าตัวเองในกระจก ดูเงามึงซะ แล้วออกไป กูจะลบชื่อมึงออกจากป่าแห่งนี้ แสงไฟวูบหนึ่งสะท้อนจากกระจก ทันใดนั้นบอสมันก็อาเจียนพุ่งออกมา แต่สิ่งที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่น้ำอาหาร มันคือเศษใบไม้สีดำ ผสมกับขนแมวอะไรบ้างก็ไม่รู้ ทั้งๆที่มันไม่เคยกินมาก่อน บอสทรุดลงกองกับพื้น แล้วก็หลับไปเลยในทันที พิธีจบแล้ว ตาเยี่ยมวางระฆังลง ถอนหายใจอย่างแรง แล้วพูดว่า มันออกไปแล้ว แต่จำไว้นะ อย่าท้าทาย ถ้ายังไม่รู้จักพวกเขาจริงๆ พวกผมนี่ยืนเงียบ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูด แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ดูเหมือนจะหยุดร้องในวินาทีนั้น หมวยหันมามองหน้าผมด้วยแววตานิ่งๆ แล้วพูดว่า กูชินแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเรื่องราวของคุณปืน บอกตรงๆนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่าช้าเนี่ยผมเองก็เคยมีประสบการณ์ตรงเหมือนกัน เคยไปเป็นจิตอาสาล้างป่าช้ากับชาวบ้าน แต่บอกตรงๆว่าช่วงกลางคืนในป่าช้าเนี่ยเงียบสงัดจริงๆครับ ส่วนเรื่องราวของหมอผีเนี่ย ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ แต่บอกตรงๆว่าถ้ามันไม่มีผีจริงๆในโลกใบนี้เนี่ย ในยุคสมัยโบราณเนี่ยก็คงไม่มีอาชีพหมอผีขึ้นมาหรอกครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ